ระวังนะร้อนนะคะ
อืม อร่อยมาก รสชาติกลมกล่อม ออกหวานๆเค็มๆนิดนึงอร่อยค่ะป้าบัว
สวัสดีครับป้าบัวครั
สวัสดีค่ะ
บ
FC ช่องโดโด้พาเที่ยว พ่อลูกเที่ยวกินกันตามสบาย ครอบครัวสมบูรณ์น่ารัก มีความสุขกันมากเลย อิจฉาจะตายไปเที่ยวโน่นเที่ยวนี่ไม่พาแม่บัวไปด้วย นะคะ
<laughs>
ครัวแม่บัวให้ทำแต่ครัวอย่างเดียว วันนี้นะแม่บัวจะมาทำอาหารปักษ์ใต้อีกแล้ว นะคะ อาหารใบเหลียง ใบเหลียงเนี่ยยอดเหลียงใบเหลียงเนี่ยจะมีที่ปักใต้ที่อำเภอสวีมากที่สุดเลยกับหลังสวน
อืม
นะคะ แม่บัวจะมาผัดไข่กับกุ้งเสียบ กุ้งเสียบก็รู้อยู่แล้วนะลุ่มน้ำทะเลสาบเอามาลมฟัน เอามาย่างแล้วก็ไปลมฟัน นะคะ เดี๋ยวจะผัดให้ดู
อืมง่ายๆอ๋อ
ง่ายๆง่ายที่สุดเลย
แล้วก็ไข่กระเทียม
ไข่กระเทียมจบ
โอ้ อ่ะมาดูมาดูมาดู
ตั้งกระทะอย่างลูก
เมนูง่ายๆแต่ก็ยอดนิยมนะเห็นเขาก็
โอ้ยอดนิยม
เวลาผัดเมื่อไหร่ร้านอาหารก็
ใช
คนก็จะสั่ง
่
อืม
แม่บัวทำกับข้าวไวคุณตั๊ก นี่วันนี้ว่า6แล้วรอบ7แถมไปอย่างจานไม่รู้หรอก
<laughs>
คือตัดออกแล้วแต่อยากกิน นะคะ ใส่น้ำมัน เปิดไฟใส่น้ำมัน
ป้าบัวย้ายมาเตานี้
ผัดกะทิ ตอนนี้เหรอ
ผัดมันต้องชีชาชี ผมมาจนผมรู้เตาป้าบัวแล้วอะว่าเตาไหนเตาไหนร้อนเตาไหนไม่ร้อน
เหรอ เหรอ
<laughs> ถ้าผัดต้องเตานี้มันถึงจะชีชา นี่
จะซื้อใหม่ก็ เกรงใจ
ต้องซื้อเตาคู่
ไม่ไม่ อืม กระเทียม
ใส่ไข่ก่อน
กระเทียมหอม ตอกไข่ใส่
ให้มัน
นี่
ก้อยยังไงมึงก็มึงเสียหายได้ก้อยวันนี้
จ้าไม่เป็นไรเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูตื่นมาตี 5ตี 4ตี 5มารีดผ้า
เสียหายนะลูกไม่เป็นไร ก้อยเดี๋ยวมึงอย่าเพิ่งไปตังตึง ให้ไข่สุกก่อน
กระเทียมหอมไข่ลงนี่รอไข่สุกนะฮะ
เฮ้ย กุ้งแห้งอยู่ไหนอะ
กุ้งเหรอวะ
อ๋อนี่ รอให้ไข่สุกหน่อยเดี๋ยวมัน ให้ไก่มันเซ็ตเซ็ตเซ็ตให้ไข่มันเซ็ตตัว นะคะ
ให้มันเห็นให้ไปเห็นไข่อ่ะ
ค่ะ
ไม่งั้นไม่เห็นไข่
ใส่กุ้งลงไป
กุ้งเสียบ เขาไม่มีกุ้งเสียบกุ้งแห้งเลยไหมเนี่ย
ได้กุ้งแก้วได้
ป้าบัว กุ้งแห้งก็ได้เนาะ
กุ้งแห้งก็ได้ค่ะได้หมดเลยค่ะได้ไม่มีปัญหา แต่
ผัดไข่อย่างเดียวยังได้เลย
จานมาอยู่ข้างนี้ จะปรุงรสแล้ว
อาจจะปรุงแล้วมา แต่หอมนะกุ้งเสียบ กุ้งทะเล
อันนี้ใส่ซีอิ๊วขาวนะคะ
สาบเหรอฮะ
นิดหน่อย น้ำมันหอยสัก2 ช้อนโต๊ะ พอเค็ม แม่บัวนี่เป็นโรคกลัวเป็นในนั่นความดันโลหิตสูงหรือกลัวความเค็ม
แต่จริงๆก็ไม่ควรกินเค็ม เนาะ FC ก็อย่าปรุงเค็มมากครับ
ค่ะ ค่ะใส่น้ำตาลทราย
หวานก็ไม่ต้องมากก็เบาหวานอีก สองอย่างละป้าบัว
พอแล้วมั้ง
เนาะ
ป้าบัวผัดอร่อยอยู่แล้วไม่ต้องใส่แล้วเครื่องปรุงรส
กุ้งนี่ก็มีรสเค็มใช่ไหมฮะป้าบัว
ค่ะ ขอบคุณ แม่ถูกใจขอบคุณหลายๆมาแล้ว
มีลูกมืออยู่ข้างหลังอีกคนนะฮะเดี๋ยวจะให้ดู ลูกมือคนใหม่ของป้าบัวอีกคนนึง
เสร็จแล้ว
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยว
ผัดดีไหม มาผัดหน่อยคุณตั๊ก
เอามายืนคุณมาผัดหน่อย
มาผัดหน่อย
ให้ป้าบัวมาควบคุม
มาผัดหน่อย เอา <laughs> จะได้นั่ง
ป้าบัวเมื่อพบกับแม่ครัวคนใหม่
จะได้นั่งจะได้นั่ง
ของป้าบัว สวัสดีค่ะยัง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะเดี๋ยวเป็นคนชิมด้วยนะ
จะได้นะ
เพราะว่ามันต้องกินร้อนๆใช่ไหมป้าบัว
ล้างให้ดี ต้องกินร้อนๆ
อ๋อนี่ใบเหลียงใบเหลียงไม่เหมือนใบชะมวงเลยป้าบัว
ใบเหลียงค่ะใบเหลียง
<laughs> ติดใจใบชะมวงป้าบัว เดี๋ยววันหลังต้องมาขออีก
ก็2 ใบลูกเนี่ย
นี่ผัดจนมันสลดใช่ไหมฮะป้าบัว
จนสลดเลยค่ะ
จนสลดเปลี่ยนสีเนาะ
เดี๋ยวแม่ขอ ใส่จานเลย
เดี๋ยวเสร็จปุ๊บครูตั๊กก็ชิมเลย
ไม่เอาไม่ต้องใส่ถ้วยแล้วใส่จานอย่างเดียว โอ้ยวันนี้แม่บัวทำเสร็จ
ใช้ได้ยังป้าบัว เดี๋ยวสลดอีกหน่อยเนาะ
ให้สลดเลยค่ะ
ให้สลดให้สลด
ใส่ชูรสไหม
ไม่ใส่ค่ะ
ฮะ
ไม่ใส่ค่ะ
ไม่ใส่
เพราะ FC ท่านไหนทานเค้กก็ใส่ได้
ค่ะแล้วแต่ใครจะใส่ชูรสก็
แล้วแต่
เอายัง
ยังอีกนิดหน่อย
อีกนิดนึง
อีกนิดนึง ใบมันยังไม่สลดอะค่ะ ให้ใบสลดอีกนิดเดียว
สีสวย
นิดเดียวนะจ๊ะ
ขึ้นสิ ขึ้นไปอีกแรงนั่นแหละตรงกลางอะแรงสุด ครูตั๊กปรับไฟเมื่อกี้ไปลงไปไฟเบาสุด
มันหนีแล้วล่ะวันนี้ มันหนีอ่ะ ก็เดี๋ยวเรา
ป้าบัวป้าบัว
ฮะ สลดไหม
เดี๋ยว
ไฟไม่ค่อยแรง
อ๋อเมื่อกี้เพิ่งปรับฮะเมื่อกี้ไฟมันเบาอยู่
ได้ อ๋อ
สลดแล้ว เดี๋ยวครูตั๊กชิมเลยนะชิมกันร้อนๆเลย
เดี๋ยวให้คุณตั๊กชิม
โอเค
อ่ะ ได้ก็ตักเลยตักโชว์เลย
ตักแล้วเดี๋ยวตักเองชิมเอง
ตักเองชิมเองเลยตักมาเลย
เพราะเมนูนี้ต้องร้อนๆใช่ไหมป้าบัวครับถึงจะอร่อย
ค่ะใช่ค่ะ ใช่เลยค่ะ
ตักขึ้นมา
ขนกลับบ้านให้พี่หน่อยนะลูกเนี่ยขนไปเลย
อืม
ก้อย ขนไปเลย นั่นแหละทั้งถาดยกไปก่อนเลย
ยกไปวางไว้เดี๋ยวให้
เออบนโต๊ะอ่ะเออยกไปวางบนโต๊ะกินข้าว
จับ
ยกไปวางไว้เลย ชิมดูลองชิมดู
ผัดเองชิมเองนักเลงพอ
ระวังนะร้อนนะคะ
อร่อยมาก รสชาติกลมกล่อม ออกหวานๆเค็มๆนิดนึงอร่อยค่ะป้าบัว สุดยอด
ลูกเขยชอบมากเลย ผัดใบเหลียง
อร่อยค่ะเยี่ยมสุดยอดเลย ปรุงเยี่ยมมาก
แบ่งไปแบ่งไป แล้วกล่องมาอีก
อร่อยค่ะ
อันนี้ก็คลิปนี้ก็คงเท่านี้นะครับเพื่อนๆครับ
แปลกล่องมา
อร่อย
นี่นะคะ ใบเหลียงผัดกุ้งเสียบใส่ไข่ด้วย นะคะ อร่อยไม่อร่อยถามคุณตั๊กดูแล้วกันสวัสดีนะคะ FC อาหารง่ายๆได้ตำน้ำพริกกะปินะคะ
อร่อยมากค่ะ ค่ะสุดยอด
ตำน้ำพริกกะปิทานกับใบเหลียงอันเนี้ยอร่อยที่สุดเลยแม่บัวนะแม่หมดแรงแล้ว เดี๋ยววันหลังค่อยกินนะน้ำพริกกะปิแม่บัวนะคะ
ครับ
ค่ะ
ขอบพระคุณป้าบัวครับ
ค่ะ ค่ะ